กรมหม่อนไหมเตรียมจัดงานตรานกยูงพระราชทานครั้งที่ สิบแปด มุ่งผลักดันมาตรฐานไหมไทย สร้างชื่อสร้างรายได้ให้ประเทศ กรมหม่อนไหม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เตรียมจัดงานตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทย ครั้งที่ สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทรงสืบสานและทรงให้ความสำคัญกับผ้าไหมไทย พร้อมผลักดันมาตรฐานไหมไทย มุ่งสร้างชื่อเสียง สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมงานตรานกยูงพระราชทาน สืบสานตำนานไหมไทย ครั้งที่ สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ถึง สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ ห หก ถึง เจ็ด Impact เมืองทองธานี
ในวันนี้นะครับก็ เนื่องจากได้จัดงานเพื่อรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวง นะครับที่ ได้ ทรงมี นะครับ คุณานุปการนะครับให้กับพี่น้องประชาชน ชาวไทยและก็โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ ได้ ส่งเสริม นะครับและก็พระราชทานนะครับ เป็น นะครับตำนานสืบสานตำนานไหมไทยขึ้นมานะครับแล้วก็เราก็คิดว่าในการ พระราชทาน นะครับ ตรงนี้มาเนี่ยนะฮะก็จะทำให้ นะครับผ้า ไหมไทย นะครับได้มีเอกลักษณ์ได้มีคุณค่านะฮะแล้วก็ มี อัตลักษณ์มีสัญลักษณ์และก็สง่างามยิ่งขึ้น นะครับแล้วก็แล้วก็ได้จัดงานเพื่อสืบสาน และก็เฉลิมพระเกียรติ งาน สืบพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยขึ้นมาครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับในงานเนี่ยก็มีหลายส่วน นะครับที่จะได้มีการนำเสนอนะครับสิ่งหนึ่งที่ ต้องการที่เรา ต้องการเน้นหนักเลยเนี่ยก็คือว่า ทางผมกับท่านอธิบดี กรมหม่อนไหมเนี่ยก็จะ นอกจากที่จะเน้นนะครับเพื่อประชาสัมพันธ์เพื่อเผยแพร่นะฮะแล้วก็เพื่อที่จะให้มีการเลือกซื้อนะครับผ้าไหมกันแล้วในประเทศแล้วเนี่ยนะฮะสิ่งที่เน้นของปีนี้ก็คืออยากจะให้มีการประชาสัมพันธ์และก็มี เผยแพร่นะฮะไปไประดับโลกแล้วนะฮะเพื่อให้ออกไปยังประเทศต่างๆ ซึ่งมันก็เป็นนโยบายแนวทางการขับเคลื่อนของกระทรวงเกษตรที่ทำอยู่ณวันนี้ด้วยครับ สิ่งที่ผมจะต้อง บอกพวกเราก็คือว่าก็จะเชิญชวนนะครับให้ ไป ร่วมงานนะครับ ที่จะสืบสานไหมไทยด้วยกันนะฮะที่จะจัดในครั้งสิบแปดในครั้งหน้านี้นะฮะเพื่อไปเลือกซื้อแล้วก็ไปสนับสนุนนะครับแล้วก็ไป เป็นส่วนหนึ่งในการ ให้กำลังใจนะครับสร้างฝันและกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะครับเพราะว่า ถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยพี่น้องคนไทยด้วยกันเนี่ยสนับสนุนสินค้าไทยสนับสนุนสินค้าซึ่งเป็นไหมไทยเนี่ยนะฮะพี่น้องเกษตรกรที่ เลี้ยงหม่อนนะครับ เพื่อที่จะมาทำผ้าไหมเนี่ยก็จะอยู่ในอาชีพแล้วก็มีความมั่นคงในอาชีพอย่างยั่งยืนเพราะนั้นก็จะขอเชิญชวนให้ไปสนับสนุนไปเลือกซื้อนะครับผ้า ไหมในในวันงานที่เราจะได้จัดขึ้นในครั้งที่สิบแปดนี้ครับ
มี การ แสดงนิทรรศการที่มีชีวิตนะครับ มีเห็นไหมตัวจริงๆมีคนมาเลี้ยงมาทอผ้าจริงๆแล้วก็ ที่ต่อเนื่องเลยตรง ที่เป็นพอพอเป็นผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยก็จะเป็น Silk Home Silk Home เนี่ยจริงๆถ้าเรามองพาพาห้องมาหนึ่งห้องเนี่ย ในชีวิตประจำวันตั้งแต่เราตื่นนอนมาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับไหม เราใช้อะไรได้บ้างนะครับตั้งแต่ในห้องน้ำยัน ตื่นนอนขึ้นมาจนถึงเราจะนอนอีกเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องไหมก็ให้ไปดูในงานนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนสำคัญที่เรา มีผลการประกวดเส้นไหมผ้าไหมทั่วประเทศนะครับซึ่งเราได้ดำเนินการมาแล้วก็จะมาโชว์ในงานนี้ด้วยนะครับเพราะ ทั้งมีไหมที่เราอาจจะเห็นคุณค่าสำคัญผ้าไหมที่สวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นไหมแพรวาไหม ยกดอกอย่างของยกดอกลำพูนเนี่ยบางคนอาจจะเห็นแค่เฉพาะ บางที่เอามาโชว์แต่ ปีนี้จะมีที่ได้รับรางวัล สวยงามมากท่านอาจจะเห็นว่าไหมผืนและราคาหลายแสนบาท ในงานนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เรามองว่าไฮไลท์ตรงนี้สำคัญแล้วก็อยากให้ ท่านได้ไป รับรู้รับ รับข้อมูลนะครับแล้วก็เชิญชวนเลยเพราะว่าสินค้าเนี่ยเราได้กำชับว่าให้ ให้จำหน่ายขายในราคาที่ยุติธรรมนะครับไม่ให้แพงจนดูว่าจับต้องไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์หรือผ้าไหมหรือเส้นไหมหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆเนี่ยก็ อยู่ในราคายุติธรรมที่สามารถจับต้องได้นะครับ โดยเฉพาะนโยบายท่านปลัดกระทรวงบอกว่า คนไทยทำคนไทยใช้ก็ต้องมีราคาที่ยุติธรรมด้วยนะครับ ทีนี้ในกรอบแนวคิดเนี่ยเรามองว่า ไหมเลอค่าอย่างที่ว่าคำว่าความเลอค่าของไหมไทยเนี่ยมันมันแทบจะประเมินค่าไม่ได้เลย เพราะมันเป็นอาชีพดั้งเดิมมาแต่เนิ่นนานของคนไทยนะครับ เราต้องรักษาอาชีพนี้ไว้ทำยังไงให้เกษตรกรได้มีโอกาสได้ มีตลาดรองรับเพราะฉะนั้นกรมหม่อนไหมก็ต้องจัดงานตรงนี้แหละเพื่อเป็นตลาดรองรับเกษตรกรที่มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับ ผ้าไหมทั้งหลายนะครับ เส้นใหญ่สายใยภูมิปัญญาเท่ากับว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านจริงๆนะครับที่มีทั้งเทคนิคการทอที่สวยงามมีการใช้เส้นไหมจริงๆไหมเนี่ยถ้าเรามอง มีทั้งไหมอุตสาหกรรมและไหมหัตถกรรม ไหมหัตถกรรมเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นการใช้ เกษตรกรจากมือ จากหัตถกรรมทุกๆขั้นตอนเลยนะครับเราถึงมีการแสดงเรื่องตรานกยูงพระราชทานที่เรารับรองมาตรฐานให้เห็นว่า ผ้าไหมทุกผืนที่เรารับรองเนี่ยมีคุณค่ามีคุณภาพที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้อีกหลายๆส่วนที่อยากให้ กิจกรรมที่เรามานำเสนอเนี่ยได้ ให้ประชาชนได้รับรู้รับเห็นนะครับจุดที่ คิดว่ารองรับกับประชาชนจำนวนมากได้ก็คือที่เมืองทองธานีนะครับ Impact เมืองทองธานีในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนะครับถึงวันที่สามกันยายนนะครับ ในฮอที่หกที่เจ็ดนะครับนั้นก็ คิดว่าเดินทางง่ายแล้วก็รองรับ สถานที่จอดรถอะไรต่างๆก็ มีจำนวนเพียงพอก็ทำให้สะดวกต่อการจัดงาน ในวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยก็จะเชิญ กราบทูลเชิญสมเด็จพระเทพ รัตน์เนี่ยมาเป็นประธานในพิธีเปิดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ เชิญชวนประชาชนที่จะเข้าเฝ้าไป ชื่นชม หลายๆส่วนในในกิจกรรมงานด้วยนะครับก็ก็ก็ประชาสัมพันธ์นะครับ